ข่าวร้ายสหายโนวิดกลับมาแล้วเพื่อ ป้องกันไม่ให้โรคแพร่ระบาด กระจายพักกำลังบิดพรมแดนทั้งหมดเพื่อวัคซีนจำไว้สุขภาพของประชาชนอยู่ในมือของคุณ อีกแล้วเปิดมามีเรื่องอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยว มีอะไรใหม่บ้าง หนังสือพิมพ์นะครับคือโนวิดอะ <laughs> โนวิด คล้ายๆโควิดโนวิดเป็นโนวิดนะฮะโนวิดกลับมาแล้วนะครับกระทรวงสาธารณสุขได้ยืนยันรายงานที่น่าตกใจนะฮะเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโนวิด78นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราทุกคนนะครับ จำการระบาดครั้งใหญ่เมื่อ3ปีที่แล้วและหายนะที่เกิดขึ้นในประเทศของเราได้โชคดีที่ผลงานของนักวิทยาศาสตร์ชาว อาคาริตันที่เก่งที่สุดทำให้เรามีวัคซีนที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อต่อสู้กับโรคนี้รัฐบาลกำลังรื้อฟื้นข้อผูกมัดในกรณีมีบัตรเสริมภูมิคุ้มกันที่เป็นปัจจุบันนะครับวัคซีนเป็นเรื่องสำคัญอีกครั้งนะครับตอนนี้คือกีฬาโอลิมปิกถูกยกเลิกครับด้วยความห่วงใยต่อสุขภาพและชีวิตของประชาชนในประเทศรัฐบาลเรา ของเรารัฐบาลจึงตัดสินใจยกเลิกเกมในปีนี้นะครับวันที่เริ่มต้นเกมใหม่จะกำหนดในการประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกในครั้งต่อไปประกาศวันที่2พฤษภาคม1981ครับ โอเคนะครับบัตรวัคซีนคือเกี่ยวกับภัยคุกคามจากโรคระบาดที่ใกล้เข้ามารัฐบาลได้เรียกคืนภาระอะไรวะ หน้าที่ในการมีบัตรเสริมภูมิคุ้มกันนะครับที่ถูกต้องเฉพาะผู้ที่ ได้รับวัคซีนป้องกันโนวิด78เท่านั้นนะครับที่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศนอกนี้ต้องผ่านไปอย่างน้อย2สัปดาห์ฮะนอกจากนี้ต้องผ่านไปอย่างน้อย2สัปดาห์จากวันที่ฉีดวัคซีนด้วยโอ้โหเงื่อนไขเยอะจังเลยอะเบาะแสคืออะไรบ้างอาคาริตัน 4 cm กระจกหาย1รถสีดำครับ เชิญครับ เชิญครับทุกคน อ๋อฮะ คุณเป็นเงื่อนไขไหมเนี่ยมีเงื่อนไขแล้ววะ วันนี้ไฟแตกไหม โอ้สวัสดีครับท่านขอบคุณเอกสารนะขออนุญาตเชิญลงจากรถด้วยนะครับขออนุญาตนะฮะเปิดประตูให้ด้วยครับ ฉันลงไปแล้วโอเคฮะหน้าตาตรงแน่นอนครับมีบัตรวัคซีน นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ เหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าครับเพราะเหมือนเขาฉีดมาไม่ถึงเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนโอ้โห จากเดิมตรวจก็โหดอยู่แล้วอ่ะ เอาชื่อไม่ตรงอีก ชื่อไม่ตรงอีกฮะขนของมาอีกอ้าว กูตรวจอะไรก่อนดีวะเนี่ย <laughs> รถซาเวทผิดประเภทอีกโอ้ เยอะเหลือเกิน มา รถผิดประเภทนะครับซาเวทไม่ใช่อย่างนี้ฮะอย่างนี้ฮะซาเวทรถผิดประเภทอีก ประเภทรถผิด เรียบการเข้าผิดผิดเลยเหรอผิดการเข้าผิดเลยครับ
Propszać duro wasza robocie.
ทำงานคุณไปเถอะโอเคครับ
Pronezita.
ผมขอตรวจให้ดีถี่ถ้วนก่อนนะมาจากประเทศอะไรครับ กัสคาแกม กัสคาแกมอาคาริต้าไม่มีฮะ ก็น่าจะเรียบร้อยดีครับ เหลือแค่ วัวหนึ่งตัวครับแล้วก็ทะเบียนรถ TLW 407WL ถูกต้องอ่ะ น่าจะไม่มีนะคิดว่าคันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายครับแต่วัคซีนเขาฉีดไม่ถึง2 วีคน่าจะเข้าไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปยืนยันกับตัวกระดานแป๊บนึงครับผมไม่ชัวร์จริง อ่าฮะ นอกจากนี้ต้องผ่านไปอย่างน้อย2 สัปดาห์นับจากวัคซีนอ๋อ ต้องมีคือเขายังฉีดไม่ถึงนะครับเราต้องขออนุญาตปฏิเสธนะขออภัยด้วยครับที่คุณไม่ได้ฉีดวัคซีนนะเรียกว่าตอนนี้คือแบบ ต้องซีโนวุยนะครับต้องซีโนวุยใช่ไหมฮะ วัคซีน <laughs> แนะนำซีโนวุยครับนะฮะเหมือนน้ำเปล่าเลยฮะ เฮ้ยลืมเปิดนี้เลยปึ๊บโอเคมี <laughs> ขออนุญาต โอเคมา หวังว่าจะไม่ผิดพลาด ทะเบียนหายแล้ว เอาไก่มาเหรอครับ มา สวัสดีลงเลยครับ ได้120โอเคฮะ โอเคครับขออนุญาตดูเอกสารด้วยนะครับ จัดให้เลยเหรอครับโอเคขอบคุณฮะ หน้าตาคุณถูกต้องครับผม วัคซีนโปลิโอคืออะไรวะ ฮะ วัคซีนโปลิโอมันไม่ใช่เหรอวะมันใช่เหรอวะ มันต้องเป็นวัคซีนของไออะไรนะ ซิโนวุฒ <laughs> ไอโนวิดเมื่อกี้ ใช่ไหม รถซาเวด เหมือนจะผิดเลยนะใช่ไหมเนี่ย รถก็ผิดนะเนี่ยโอ้โหผิดไปหมดเลยอ่ะ ประเภทรถผิดครับ ภาวนาให้มันมีนี่แล้วกันครับ <laughs> ภาวนาให้มัน ผิดกฎแล้วกันฮะผมจะได้จับมัน <laughs> ผมจะได้จับมันเลยฮะ จบเลยจบเรื่องนี้เลย ต้องเปิดก่อนถึงจดได้ไหมนะแหม ทะเบียนรถของคุณก็คือ447 DEP ถูกต้องทุกอย่างครับ ตรงทุกอย่างมีแค่อย่างแบนหนึ่งนะแล้วก็ เหมือนตัวถังน่าจะเสียหายหนึ่งใช่ปะ ตัวถังเสียหายครับ ผมว่าวัคซีนผิดประเภทนะเอาจริงๆแต่ว่าไม่ชัวร์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต กันชนหน้าหายด้วย แต่เหมือนว่าประเภทรถอะไม่มีผลแล้วตอนนี้ใช่ปะไม่มีผลแล้วครับ สุ่มครับสุ่มดู2ใบแล้วก็ของ เป่าเดินทาง2สบู่ เดี๋ยวก่อนไก่สบู่ โอเคจดขาดเองครับโอเคเรียบร้อย คืนของ
Towariszu.
ขอบคุณมากเพื่อน ก็น่าจะเรียบร้อยดีหรือเปล่าครับน่าจะเรียบร้อยดีหรือเปล่าครับก็ น่าจะผิด ผมว่าระเบียบการเข้าผิดนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นว่ะ จริงๆ ต้องวัคซีนนี่ปะ เนี่ย ผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโนวิด78เท่านั้นเขาวัคซีนโปลิโออ่ะ เราเจอย้อมแมวโปลิโอมาผมว่าไม่ได้นะ ต้องขออภัยด้วยครับ เอาไป
Нет.
เอาจริงผมไม่รู้ผิดถูกด้วยว่ะทุกคนผมแบบ ไม่รู้เขาแปลถูกหรือแปลผิดด้วยนะ ลุ้นเอาละกันนะ ลุ้นแล้วกันนี้ผมเจอบอแสเลข9 4 cm อาคาริตัน กระจกหาย1รถสีดำ4 cm ไม่มีครับ
Отойти.
สวัสดีฮะ เดี๋ยวด้วยครับโอ้ย วันนี้ผลงานดีตรวจถูกต้องเสมอเลยครับ แหลมเลย ขออนุญาตลง
Пропшаю от документов.
<laughs> ขอดูเอกสารนะครับพูดผิดนะขออภัยด้วยครับอุ้ยหน้าตาตรงครับผมตรงชื่อตรงทุกอย่างครับ มาท่องเที่ยวหมดอายุโอเคครับทุกอย่างครับวัคซีนโนวิดครับ เฮ้ยโนวิดโอเคด้วยนะ โอ้โหดูดี วานิสลาด้วยโอ้โหเหมือนจะผมว่าเหมือนจะคนนี้น่าจะเป็นคนแรกที่เราปล่อยเขาได้หรือเปล่าครับ มีสิทธิ์ลุ้นรถถูกต้องฮะโอ้โห น้ำหนักเป็นไงบ้างหนุ่ม กดตามดูดิโอ้โหโอเคครับโอ้โหทุกอย่างดูดีฮะ ไฟหน้าไม่แตกฝากระโปรง ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอ่ะ ปึ๊บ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 ผมขออนุญาตดูละเอียดนะครับแล้วก็ทะเบียนรถ306 FU เฮ้ยดูดีหมดเลยเอาจริงจริงปะเนี่ย เอ็งจะ perfect งี้เลยเหรอวะ
Синита ж посулачай.
ใจเย็นไม่มีอะไรหาหรอกโอเคผมก็หวังว่าผมจะไม่จับนะผมไม่ได้อยากจับนะทุกคนนะผมแบบ อยากปล่อยเข้าประเทศอย่างมีความสุขแล้วครับผมอะ ผมแล้วก็ friendly กับประชาชนอยู่แล้วฮะ อย่าบังนะอย่าบังนะอย่าบังนะ มันยืนเหลี่ยมผมอีกแล้วว่ะ ผมว่าปล่อยได้คนเนี้ยแต่เดี๋ยวขอเช็คก่อน1 2เอกสารรู้สึกฮะเป๋าเดินทาง4ธัญพืช1ถูกต้องเหรอเพื่อนคืนของอย่าเดินหนีได้ไหม
Ага. От Мадуро.
ชอบเดินหนีจังเลยนะ คนนี้ดูโอเคทุกอย่างแล้วระเบียบการเข้าโอเคครับแล้วก็รูปถ่ายตรงหมดครับผมว่าโอเคแล้วก็สภาพรถค่อนข้างจะดีนะฮะยางบงยางแบนไม่มีกันชนหน้าอยู่ครบทุกอย่าง ครับ ขอต้อนรับสู่ อาคาริตันของเราฮะ
Saya Achobaczysta.
ขอบคุณลาก่อนโอเคได้เลยครับขอบคุณมากครับรถสีดำผมเล็งเลย ไอ้คันหลังเนี่ยผมว่ามีเรื่อง เอ๊ะจะล้ำมาด้วยนะจะล้ำมาด้วยนะใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวผมเตรียมปืนก่อน โอเคจอดนะจอดนะจอดนะโอเค โอ้โหนี่ทำงานดีว่ะสวัสดีครับผมผู้มาเยือน รบกวนลงจากรถนะครับในการตรวจสอบนะฮะ ยืนข้างๆเลยครับเดี๋ยวผมตรวจสอบแป๊บเดียวนะฮะไม่นานฮะ
Atmaturo. A ja pozmyslał eto.
ฉันรู้สึกว่าโรคระบาดยังไม่จบโชคดีที่ พรรคตัดสินใจอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะโอเคพูดเยอะอ๋อเขาฉีดวัคซีนแล้วเหรอครับ ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวผมดูเลยแน่ชื่อไม่ตรงอีกแล้ว วัคซีนโนวิด ได้ว่ะ2 วีคได้ ปรับ รถไมโครผมว่ารถถูกนะ รถถูกฮะทุกอย่างถูกหมดครับโอเค เหลือแค่ตรวจสอบสินค้าแล้วก็น่าจะปล่อยเข้าไปได้หรือเปล่าครับ โอ้โหหนุ่มเอ้ย
Mi madre to sprawidelich to
ใจพี่อะนะก็อยากจะปล่อยเองไป
Madro eto dura.
แต่เองก็มาทำผิดอีกนะโอ้ย เหนื่อยใจจริงๆฮะ เราเนี่ยอยากปล่อยใจจะขาดครับแม่ใจจะขาดร้อนๆอยากจะปล่อยเขาไปฮะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยฮะเจอ1จุดแน่นอนครับตอนนี้1จุดแน่นอนครับขอตุดหน้ากระโปรงแป๊บนึงครับ ตอนนี้เราเจอแล้ว อาวุธละ1ผมเจอแล้วทุกคน เช็ค เช็ค เช็คครับตอนนี้มี2จุดครับแน่ๆครับมี2จุดครับ1คือตรงนี้ฮะ
Kamala meno
ทำไมทำอย่างนี้เหรอนี่ไงล่ะ
Propszaju reriska meno maszynu ać bagra eto kariski.
ได้โปรดรับเงินอีกแล้วว่ะ รับเงินเหรอ นี่มันอาวุธสงครามครับผมไม่อาจจะปล่อยไปได้ครับอย่านะฮะอย่านะฮะ อย่านะครับผมไม่รับฮะผมไม่รับครับ คือมันเป็นการอาวุธสงครามเข้าทุกคนคือผมไม่โอเคครับนะฮะมันเกินไปครับผมต้องขอจับกุม
Amala.
ทำไมแล้วเอาสงครามเอาเข้าไม่ได้ครับมีปัญหากับเราฮะ เรียกว่า นอน สังเตฮะนอนสังเตครับ ขอผมขนแป๊บนึง งั้นแสดงว่าวันนี้เราจะมีภารกิจในการส่งนักโทษแล้วก็ส่งนี้ด้วยครับ ลูกพี่เคลียร์ของ เก็บกวาดครับ
Arosko wariszu.
โหอุตส่าห์แบบเมื่อกี้มาดีนะเมื่อกี้มาดีเลยครับแต่ว่า อีกแล้วคันนี้สีดำนะครับผมเล็งเลยนะครับเล็งนะสีดำนะครับ เมื่อกี้บอกแสอะไรออกไฟแตกเหรอ รถสีดำ สวัสดีครับ นี่ไม่พูดอะไรแล้วยื่นอย่างนี้ฮะ เชิญเลยครับ อุ้ยแย่แล้ว พลังจะหมด ถูกต้องครับ อันถูกต้องหมดแล้วครับโนวิดครับโนวิด ชื่อ ถูกต้องครับอันนี้ชื่อถูกต้องหมดเลยครับ ตัวเราเขาสีดำนะเดี๋ยวผมต้องตรวจละเอียดหน่อยครับแล้วเป็นอาซัม72เหรอครับอาซัม72ตรวจสอบสักครู่นะฮะ72หน้าตาเหมือนถูกต้องนะครับน้ำหนักอยู่ที่2030กดใหม่ ถูกต้องฮะโอ้โหดูดีฮะ ตอนมีเบาะแสสีดำผมจะต้องตรวจละเอียดนิดนึงนะครับ ทะเบียนหน้ารถ192 FX ถูกต้องครับโอ้โหรถ ถูกต้องเลยครับเยี่ยมยอดครับวันนี้ ค่อนข้างดูดีฮะ ไม่มีเลยโอ้โหแล้วเขาไม่พูดอะไรเลยวะ เขาไม่พูดอะไรเลยทุกคนเขาเงียบมากเขาเงียบมากครับ
Akro nurmajesz menotrza.
ให้เสียเวลาเหรอได้เลยเดี๋ยวผมตรวจสอบให้สักครู่นะครับไม่ต้อง
Ta burdu meno siedzenia.
นี่มันพูดเยอะว่ะ ดูพิรุธว่ะเด็กคนเนี้ยโอ้ยชักโครกอะ3 อันเหรอไปทำอะไรตั้งเยอะแยะครับเนี่ย ไปทำอะไรเหรอครับ ฆ่ายัดหรือเปล่าครับ <laughs> คุณใส่ร้ายอีกแล้ว ไฟแตกไหมไม่รู้กระจกหายอะไรไม่รู้ปิดก่อน ดูไม่ออก รถสีดำมันสุ่มเสี่ยงมากครับ ไม่มีว่ะ ไม่มีแป๊กแป๊กแป๊กไม่มีเลยครับ แต่ ผมต้องขอกรีดดูนะ อะไรอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม เอ้า ไม่มีเหรอครับ ไม่มีฮะ โอ้โหเรียกว่าเราฝานทั้งหมดแล้ว อ่ะ
Maduro.
คืนของเพื่อนไป วัคซีนก็ถูกต้องคนนี้ถูกต้องหมดเลยวะ แต่รถสีดำนะอีกแล้วพอรถสีดำผมระแวงผมหวาดระแวงเป็นโรคหวาดระแวงแล้ว เฮ้ยเรากลัวตรวจผิดมากเลยทุกคนผมจะตรวจผิดหรือเปล่าวะ หน้าตาก็ถูกอ่ะอาบารัต ก็แต่รถมันสีดำอ่ะ ไม่มีจริงเหรอวะ โรคหวาดระแวง <laughs> เป็นโรคหวาดระแวงอันเนี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนของถูกต้องไหมเนี่ย ดูดิ กระเป๋า5โถส้วมอ้าวกระเป๋าหายไหนหนึ่งวะ กระเป๋าหายหนึ่งอะ
Nuracho, lecz ta etawaju.
ก็กระเป๋ามันหายอยู่ไหนแล้วมันไม่มีกระเป๋านี่เอ้าเจอหนึ่งรายการแล้วผิด รายการสินค้า นี่ปะ อ่าฮะ เอกสารคลาดเคลื่อน รายการสินค้านี่ไงเราไม่ให้เขาเข้าได้นะแต่ผมไม่รู้ว่ะ ผมไม่เข้าแล้วกัน ตัดสินตามใจว่ะตัดสินตามใจ
Ayo,
<laughs> ก็มันไม่ครบใช่ป่ะมันมี
sien rachowe.
เนี่ย ยังใบดิมี5ใบ <laughs> กูยืนบล็อก มี5ใบจริงทุกคนมันไม่ครบอ่ะนึกออกไหม ช่างมันนะซีครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
Atajcie.
วันนี้ผมวันดีฮะ เดี๋ยวผมเตรียมตัวครับเอาของฮะ เฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่เยอะเลยอ่ะไม่เอาได้ปะ เอางี้ผมเชื่อมั่นในตำรวจผมปะ เอา ก็รายการสินค้ามันผิดนะ ท้อว่ะท้อจริง ท้อว่ะนอนดีว่ะทุกคนเหนื่อยว่ะวันนี้เหนื่อยจริง เหนื่อยใจนะไม่เหนื่อยเหนื่อยใจ ปับโอเคทุกคนนะยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังติดตามผมอยู่นะฮะกับเกมคอนทราสัญญาว่าจะเล่นจนจบให้ได้ครับยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่รับชมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็บอกแนะนำได้นะผมไม่ใช่คนเล่นเก่งนะฮะแนะนำผมได้เสมอฮะ แล้วก็มีอะไรก็อย่าลืม ไม่ <laughs> เลย ฝากกดไลค์กด sub เป็นอย่างผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์หรือเวลาลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดตัวของ ไลค์กับ sub แฟนเพจ 3TS Channel ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันทุกคนนะยังไงผมดูอ่านทุกคอมเมนต์ให้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเจออีกทีหนึ่งในคลิปหน้า part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ